ไม่ว่าทุกท่านจะตั้งใจหรือบังเอิญมาเจอคลิปนี้นะครับ เมื่อดูคลิปนี้จบแล้ว ก็อยากให้ทุกท่านทำตามทันที เพราะถ้าไม่ทำตามตั้งแต่วันนี้หรือเดี๋ยวนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการรอนานออกไปอีกนะครับทำตามเลยนะ Canva อัปเดตครั้งนี้นะครับมีอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิม ตื่นเต้นความสามารถเยอะขึ้น เอ ไอ เจ๋งขึ้นประโยชน์มากขึ้น และอื่นๆอีกมากมายติดตามกันต่อที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย โดยเฉพาะคุณครูเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในวันนี้ครับจะพาไปดูอัปเดตใหม่ล่าสุดของ Canva Canva Create ปี สองพันยี่สิบห้า และไปดูเมนูความลับที่จะช่วยเปิดใช้งานฟีเจอร์ใหม่ที่อัปเดตล่าสุด ไม่แน่ใจว่าเมื่ออัดคลิปนี้จบแล้วจะยังทำได้อยู่หรือไม่ เพราะฉะนั้นนะครับเชิญชวนทุกท่านเลย เมื่อดูคลิปนี้จบแล้วอยากให้ลองทำตามทันที ถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาวัดดวงกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างใน Canva อัปเดตในครั้งนี้ ตามกันต่อครับ เมื่อสามวันที่ผ่านมานะครับ ก็คือประมาณวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่บนเว็บไซต์ Canva ภายใต้ชื่อนะครับที่ชื่อว่า Canva Create Uncharted ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดนะครับ เมื่อ สาม วันที่แล้วนะครับ Canva ได้มีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เป็นครั้งหนึ่งที่อัปเดตครั้งยิ่งใหญ่จริงๆ และเป็นการก้าวกระโดดนะครับมากๆเลยของ Canva ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับเว็บไซต์นี้ และสร้างประโยชน์ต่อคนที่ใช้ Canva อีกมากมายนะครับ ท่านใดสนใจวิดีโอเต็มๆเนี่ยก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ YouTube นะครับ โดยใช้คำค้นว่า Canva Create Uncharted Keynote สองพันยี่สิบห้า เมื่อเข้าไปแล้วก็จะเจอกับวิดีโอนะครับ ความยาวประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง และผู้หญิงท่านนี้นะครับ ผมให้ทุกท่านลองทายเล่นๆว่า เขาหรือเธอท่านนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Canva ผมให้เวลา สาม วินาที สาม สอง หนึ่ง หมดเวลานะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะทายถูกเพราะรู้อยู่แล้ว และหลายๆท่านอาจจะเดาถูกก็ได้ ผู้หญิงท่านนี้นะครับมีชื่อว่าเมลานีเพอร์กินนะครับ เป็น ซี อี โอ หรือผู้ร่วมก่อตั้ง Canva นั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจประวัติของผู้หญิงท่านนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปค้นเพิ่มเติมได้ หรือจะลองไปดูวิดีโอเต็มๆตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมลองเลื่อนให้ดูแล้วก็ปิดเสียงนะ จะได้รู้ว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่อยากรับชมคลิปเต็มๆของ Canva เนี่ย เดี๋ยว Teachdent Share จะพากดไปดูข้างในเว็บไซต์ของ Canva เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง และเมื่อก่อนปิดคลิปนี้หรือจบคลิปนี้ ผมจะนำเสนอวิธีการ ปลดล็อก Canva Uncharted ให้ใช้งานได้สำหรับทุกท่าน ด้วยเวลาไม่เกิน หนึ่ง นาที และหวังว่าเมื่อถึงเวลานั้นมันยังสามารถทำได้อยู่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่เว็บไซต์ Canva กันเลยครับ
A few moments later.
ผมบอกอย่างไม่อายเลยนะครับ ด้วยความจริงใจแล้วก็ด้วยความซื่อสัตย์เลยว่าก่อนจะอัดคลิปนี้เนี่ย ผมพยายามนั่งหาวิธีการในการปลดล็อก เพื่อเข้าไปใช้งาน Canva Create เนี่ยเกือบจะชั่วโมงหนึ่งนะครับ พยายามหาพยายาม search พยายามค้นนะครับ แต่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 ก็ไม่เจอแล้วก็ทำไม่ได้นะครับ จนกระทั่งจะถอดใจแล้ว ทีนี้นะครับก่อนจะปิดหน้านี้ออกไปเนี่ย ผมเผลอไปกดบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันก็เกิดได้ขึ้นมานะครับ พอได้ขึ้นมาปลดล็อกเรียบร้อยแล้วก็เลยเกิดความตื่นเต้นนะครับ แล้วก็เลยอยากแบ่งปันคลิปนี้ แบ่งปันวิธีการให้กับทุกท่านนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้วิธีการปลดล็อกง่ายๆนะครับ หลายๆท่านบอกเฮ้ยเมื่อไรจะทำสักทีเนี่ยรอมานานแล้วนะครับ เลื่อนข้ามไปดูตอนท้ายเลยก็ได้นะครับ ดูว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ ในส่วนของ Canva Create Uncharted เนี่ย พอกดเข้ามาแล้วจะเห็นนะครับว่ามันไม่มีปุ่มให้เรากดใช้นะครับ มันจะขึ้นแค่คำว่าเร็วๆนี้ ตรงนี้ก็เร็วๆนี้ เร็วๆนี้นะครับ มันทำให้เราหงุดหงิดใจมากนะ เพราะว่าเราอยากทดลองอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยที่มีการ เพิ่มเข้ามานะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ย ก็คือ Canva Sheet ท่านใดเคยใช้ Google Sheet เคยใช้ Excel เนี่ย ก็คงคุ้นเคย แต่บอกเลยว่าการใช้ Canva Sheet เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ง่ายสะดวก และทำให้การนำเสนอนะครับ ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าเป็นแผนภูมิ เป็นชาร์ต เป็นกราฟเนี่ย มันไม่น่าเบื่ออีกต่อไป และมันน่าสนใจมากๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมี Canva Coding ตรงนี้ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสร้างเว็บไซต์ นอกจากนั้นยังสร้างเกมต่างๆได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ Teachdent Share คงได้ทำคลิป พาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างเกมโดยใช้ Canva Coding ซึ่งตอนนี้หลายๆท่านคงจะเห็นว่าในเพจเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าคุณครูหลายๆท่านเนี่ยคงจะได้ปล่อยคอนเทนต์ประมาณนี้ออกมาบ้างแล้วนะครับ ก็คือเกมสนุกๆที่สร้างจาก Canva นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ก็ยังมี ตัวที่รวมนะครับ ดีไซน์ทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันนะครับ เมื่อก่อนนะครับให้เรานึกภาพตามว่าเวลาเราจะสร้างงานอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะแยกหมวดหมู่แยกประเภทอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ Presentation Doc Whiteboard Presentation Social Media วิดีโองานพิมพ์ แต่พอมีฟีเจอร์ใหม่นะครับที่ชื่อว่าอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนหานิดนึงนะครับ เมื่อกี้กดออกไปข้างนอกแล้วลงมาหาไม่เจอนะครับ นี่นะครับเจอแล้ว เมนูที่ชื่อว่า Visual Suite ทรงพลังกว่าที่เคยนะครับ ครบจบทั้ง Workflow ในที่เดียวรวมทุกๆไอเดียของคุณ ไว้ในดีไซน์เดียว พร้อมรูปแบบและความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีการลองพากย์เสียงด้วย เอ ไอ และอื่นๆอีกมากมาย ที่เมื่อทุกท่านปลดล็อกแล้วก็สามารถมาทดลองเล่น ทดลองใช้ตามใจชอบ ตามเวลาว่างหรือตามความสนใจได้เลยนะครับ ไปครับเพื่อไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปปลดล็อก Canva Uncharted กันเลยณบัดนี้ และเรามาลุ้นกันนะครับว่าทุกท่านจะเป็นคนที่เท่าไหร่ในโลกใบนี้ที่ได้ใช้งาน Canva Uncharted ท่านใดได้คนที่เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกที่ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปปลดล็อกกันเลย
Two thousand years later.
อันดับแรกนะครับให้เรามาที่เว็บไซต์ Canva อันดับที่สองเนี่ยก็คือให้เข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับ และสามเลยนะครับให้มองดูตรงนี้นะครับ Canva Create Uncharted และด้านขวามือเนี่ยมันจะมีไอคอนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับหนึ่งอัน สองอัน สามอัน สี่อัน ห้าอัน หกอันนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเอาเมาส์ไปวางเนี่ยสังเกตดูว่าถ้าเกิดเราวางที่ตัวอักษรที่เขียนว่า Canva Create Uncharted เนี่ยมันจะเป็นรูปลูกศรตรงนี้นะครับ ตัวชี้เมาส์ของเรา แต่ถ้าเกิดเราไปวางที่ไอคอนต่างๆด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นรูปมือครับ วิธีการปลดล็อกก็ง่ายๆนะครับ เราก็แค่กดที่ไอคอนนะครับ เริ่มต้นจากสีเขียวตรงนี้ก่อนเลยนะ นี่นะครับก็จะมีเสียงเปียโนหนึ่งครั้ง แล้วมันก็จะกลายเป็นซองจดหมายสีแดงนะครับ กดอีกนะ นี่นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นซองจดหมายสีฟ้านะครับ แล้วอันนี้เป็นสีม่วงก็คือกดไม่ได้ เราจะย้ายเคอร์เซอร์มาตรงนี้อีกนะครับ ด้านขวามือนะ กดอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับเป็นสีฟ้าแล้ว แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง และสุดท้ายตรงนี้ครับ เย้ เรียบร้อยแล้ว ยินดีด้วย คุณทำได้แล้ว คุณเป็นคนที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ที่เปิดโลกมหัศจรรย์ ทุกท่านได้คนที่เท่าไหร่ คอมเมนต์มาที่ล่างคลิปนี้ หรือจะไปที่เพจ Facebook ของ Teachdent Share ก็ได้นะครับ กดไปกันเลย แค่คุณอยากได้เราก็พร้อมจัดให้เรามีเซอร์ไพรส์ใหญ่ๆรออยู่อีกมากมาย นี่เลย ขอให้ดีไซน์อย่างสนุกสนานเลยนะ และมันก็จะเปลี่ยนไปหน้าใหม่ล่าสุดแล้ว นี่ไงครับ ค้นหาโดย เอ ไอ แล้วก็มี Canva เอ ไอ ขึ้นมาตรงนี้ แค่นี้ก็สนุกสนานและออกแบบอย่างมีความสุขแล้ว ไปลองกันต่อนะครับ แล้วถ้าเกิดท่านใดสนใจการสร้างเกมและใช้เมนูอื่นใน Canva ตอนนี้ Teachdent Share มีถึง สี่สิบเจ็ด คลิปวิดีโอ รวมทั้งคลิปวิดีโอนี้และคลิปต่อๆไปที่กำลังจะตามมาอีกไม่นานนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และอย่าลืมปลดล็อกทันที กดติดตามกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วย หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้จริงๆ อย่าลืมปลดล็อกไปสู่ Canva Uncharted กันนะครับ ปลดล็อกเลย ขอให้สนุกนะครับ